ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่นี่ช่องวันวาน อินดี้ฟาร์มค่ะคอนเซปต์ของช่องก้าวตามรอยพ่ออยู่แบบวิถีพอเพียงพึ่งตนเองแบบยั่งยืนค่ะค่ะเมื่อนี้วันว่านก็จะได้ผ้ามาเก็บฟางเขานะคะเพื่อว่าวันว่านจะได้เอาไปเฮ็ดเห็ดฟางกันนะคะเอาไว้เพื่อว่าเฮาได้กินเห็ดในหน้าฝนกันนะคะช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดนะคะค่ะตามวันว่าน ไปเก็บฟางกันเลยนะคะค่ะ ค่ะหลังจากที่ว่าเฮาเก็บเกี่ยวเขาแล้วนะคะ ค่ะบางคนเพิ่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพิ่นก็จะเอาไว้ให้วัวให้ควายเพิ่นนะคะส่วนวันว่านเออวันว่านบ่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะวันว่านก็เลยได้เอาไว้ใส่ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ หนึ่งวันว่านก็จะเอาไปคลุมนาดิน หรือว่าปกคลุมต้นไม้เพื่อว่าให้ความชุ่มชื้นนะคะ ค่ะแล้วก็เอาไว้ปกแปลงผักมื้อนี้ค่ะเวลาเฮาปลูกผักปลูกหยังนะคะเพื่อความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็มื้อนี้วันว่างก็ จะได้เอาไปเฮ็ดเห็ดฟาง เฮ็ดเฮ็ดจังใดนะคะเดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนนะคะว่าวันว่างสิเฮ็ดจังใดค่ะ ค่ะ เออเดี๋ยวนี้เฮากะเก็บฟางกันก่อนค่ะ ค่ะหลังจากเก็บฟางแล้วนะคะ เราก็เริ่มเอาฟางเนี่ยมาคลุมดินคลุมต้นกล้วยไว้เลยนะคะเพราะว่าจะให้ความชุ่มชื้นของต้นกล้วยกันนะคะค่ะ คลุมให้หนาๆเลยค่ะ เพราะว่าวิธีเฮ็ดเห็ดฟางสูตรนี่คือว่าวันๆก็เคยเฮ็ดมาก่อนล่ะค่ะ เฮ็ดแบบว่า เป็นธรรมชาตินะคะ คันผู้ใดมีเชื้อเห็ดก็เอาเชื้อเห็ดลงก่อนก็ได้นะคะ ส่วนวิธีนี่วันว่านเฮ็ดแบบธรรมชาติค่ะเพื่อว่าให้ฟางเพิ่น เน่าเองค่ะให้ฟางเพิ่นเปื่อยเพิ่นเน่าเองค่ะ แล้ว เขาจะเกิดเห็ดของเขาเองโดยธรรมชาติค่ะ เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะบ่ต้องไปลงทุนหยังค่ะ บางเทื่อผู้ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ เพิ่นก็เอาเชื้อเห็ดนะคะหรือว่า เอา เขานะคะเอาเขา ที่ว่า เขาเย็นเขาที่ว่าเฮาบ่กินแล้วค่ะเฮาก็เอามาใส่ก็ได้ค่ะ เชื้อของวันว่านนี่ วันว่านเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยค่ะ เพราะว่าเคยเฮ็ดมาก่อนค่ะก็ได้ผลอยู่ค่ะก็ได้กินอยู่ค่ะ ใส่แล้วก็เหยียบ เหยียบให้เพิ่นแน่นนั่นนะคะ ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดฝนตกมากฟางกับเปื่อยพอดีค่ะฟางเน่าฟางเปื่อยพอดี ต้นกล้วยเพิ่นก็ได้ความชุ่มชื้นน้ำโดยที่ว่าเราบ่ต้องรดน้ำเพิ่นในหน้าแล้งนะคะ ปกคลุมไว้หลายๆต้นเลยค่ะ ฟางหลายๆเราก็เอามาคลุมไว้หลายๆต้นเลยค่ะ เพราะว่าให้ความชุ่มชื้นกับต้นกล้วยค่ะ เฮาเอาไว้จั่งซี้มันก็เป็นการเก็บเฟืองไปในโตนำค่ะเฮาอยากปลูกผักหรือว่าเอาคลุมแปลงผักก็ได้นะคะ เป็นการเก็บเฟือง ที่ว่ามีประโยชน์ อนาคต เดือนหกเดือนเจ็ดก็ได้กินเห็ดนำค่ะ แล้วก็ช่วงที่เฮาปลูกผัก ปลูกพริกปลูกผักเฮาก็ได้เอาคลุมแปลงผักนำ ขันผู้ใดมีเชื้อเห็ดก็เอาเชื้อเห็ดมาใส่น้ำค่ะ นี่วันว่านบ่มีค่ะ วันว่านก็เห็ดแบบธรรมชาติ เห็ดธรรมชาติก็ได้กินเห็ดคือกันค่ะ เพิ่นก็ออก เห็ดเพิ่นก็ออกให้กินคือกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นจังไดคะ วิธีเฮ็ดเห็ดฟางที่ง่ายที่สุดในสามโลกนะคะ ค่ะ โดยที่ว่าเราเอาฟางน่ะ มาคลุมหน้าดินหรือว่าคลุมต้นกล้วยเอาไว้ เพื่อว่าให้ความชุ่มชื้นของฟางค่ะ เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดหน้าฝน เพิ่นก็จะเริ่มฟางเพิ่นก็จะเริ่มเปื่อยแล้วก็จะเกิดดอกเห็ดให้เฮากิน โดยจะว่าเกิดธรรมชาติค่ะ ค่ะ มื้อนี้วันว่านก็มีแค่นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามในวิถีวันว่านวิถีพึ่งตนค่ะ ค่ะมื้อนี้วันว่านก็มีแค่นี้นะคะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดแชร์ให้วันว่านเลยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์และก็การต่อยอดในแนวทางที่สิเฮ็ดต่อไปนะคะ ค่ะ คลิปหน้า วันว่านอาจจะมีคอนเทนต์ดีๆที่ว่ามานำเสนอให้เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกนะคะ ค่ะมื้อนี้วันว่านก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ